ชื่อว่าสุขทุกข์หรืออทุกขมสุขเกิดขึ้นเองลอยๆไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็เหมือนเดิมพระผู้มีพระภาคก็จะเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ที่มีถ้อยคำมีความเห็นอย่างนี้และก็ไปสอบถามเพื่อยืนยันว่าเขามีความเชื่ออย่างนี้จริงหรือไม่มีถ้อยคำอย่างนี้จริงหรือไม่และเมื่อไรเขายอมรับพระผู้มีพระภาคก็จะถามต่อไปอีกว่าถ้าอย่างนั้นคนที่ฆ่าสัตว์นั่นก็ต้องไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยคนที่ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์ก็ไม่ต้องมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยคนที่พูดเท็จพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อพูดยุยงให้แตกกันมีจิตมากด้วยพยาบาทมีความโลภเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้มีความเห็นผิดสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยและเช่นเดียวกันเมื่อมัวแต่ถือเอาความไม่มีอะไรเป็นเหตุไม่มีอะไรเป็นปัจจัยมาเป็นสาระสำคัญคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากกระทำหรือไม่มีความพยายามที่จะทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรกระทำสิ่งนี้ไม่ควรกระทำอีกต่อไป